ลูกขุนคัดมาอย่างไร หลายคนเนี่ยอาจบอกว่าอยากให้ประเทศไทยมีระบบลูกขุนเพราะรู้สึกว่ายุติธรรมกว่า เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาหาคำตอบกันค่ะว่าหน้าที่และการคัดเลือกของลูกขุนเป็นยังไง แล้วลูกขุนเนี่ยมีที่มาอย่างไร
Y WORLD
ในประเทศประชาธิปไตยนะคะ อยากจะบอกว่าคณะลูกขุนเนี่ยมีขึ้นเพื่อเป็นวิธีให้ชุมชนมีส่วนร่วมกับกระบวนการยุติธรรมค่ะ และเป็นส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยนั่นเอง เมื่อมีผู้ใดถูกตั้งข้อหาว่าก่ออาชญากรรมรุนแรงเนี่ยผู้ที่มีอำนาจตัดสินนะคะ ว่าผู้ที่กระทำความผิดนั้นเนี่ยจริงหรือไม่ ไม่ใช่ทนายหรือผู้พิพากษาค่ะ แต่เป็นคณะลูกขุนทั้ง สิบสอง คน ซึ่งเป็นคนธรรมดาที่เกี่ยวข้องกับคนในชุมชนนั่นเองค่ะ แล้วลูกขุนมีอำนาจหรือว่าหน้าที่อะไรบ้าง ลูกขุนนะคะ ต้องนั่งฟังการสืบพยานและพิพากษาคดีเพื่อตัดสินเฉพาะข้อเท็จจริงค่ะ ว่าจำเลยเนี่ยได้กระทำผิดจริงตามฟ้องหรือไม่ ส่วนผู้พิพากษานะคะก็จะมีหน้าที่แค่คุมการพิจารณาให้เป็นไปตามขั้นตอนค่ะ ให้คำแนะนำแก่ลูกขุน และปรับบทกฎหมายว่าจะใช้กฎหมายใดมาตราใดเท่านั้นถ้ายกตัวอย่างประเทศที่ใช้ระบบลูกขุนอย่างสหรัฐอเมริกา การจะเป็นสมาชิกของคณะลูกขุนหรือจูรี่ได้นั้น จะต้องเป็นประชากรของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เพราะต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญของประเทศ ขั้นแรกเลยนะคะ ศาลของเมืองเนี่ยจะส่งไปรษณียบัตรมาให้ และจ่าหน้าซองว่าคุณได้ถูกคัดเลือกให้มารายงานตัวต่อศาลเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในคณะลูกขุน ศาลเขาเนี่ยจะคัดเลือกโดยระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งมาจากบัญชีรายชื่อ จะมาจากใบขับขี่ไม่ก็บัตรลงทะเบียน เพื่อมีสิทธิ์ลงคะแนนในการเลือกตั้งนั่นเองค่ะ บุคคลที่คัดเลือกขึ้นมานะคะ จะต้องไปรายงานตัวต่อศาลตามวันเวลาที่ระบุไว้ค่ะ และการไปรายงานตัวที่ศาลนี้เนี่ยเป็นหน้าที่พลเมือง และถ้าเราทำงานอยู่ที่บริษัทห้างร้านนะคะ ก็จะต้องอนุญาตให้เราเนี่ยไปทำหน้าที่นี้อย่างไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ค่ะ เพราะว่าเป็นกฎหมายของประชาชน และหลังจากคัดเลือกจนได้ลูกขุนจำนวน สิบหก คน ซึ่งจะมีตัวจริง สิบสอง คน และสำรองอีก สี่ คนค่ะ ทางศาลเนี่ยจะประกาศว่าเป็นคดีของใคร ระหว่างใครกับใคร จำเลยถูกตั้งข้อหาอะไรแล้วใครเป็นโจทก์สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการวางตัวเป็นกลางค่ะ และรับฟังความยุติธรรมอย่างเดียวเท่านั้น ลูกขุนนะคะจะต้องฟังการเบิกพยานต่างๆ รวมทั้งพยานบุคคลและพยานวัตถุอย่างเที่ยงธรรม ซึ่งลูกขุนแต่ละท่านเนี่ยมีแค่หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ และต้องแสดงความเห็นด้วยกันทุกคน ใช้หลักการว่าทุกๆคนเกิดเป็นมนุษย์มาอย่างเท่าเทียมกัน และอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกันคำตัดสินของคณะลูกขุนเนี่ยถือว่าเป็นอย่างเด็ดขาดค่ะ และจะต้องมีมติอย่างเป็นเอกฉันท์ลูกขุนทุกท่านเนี่ยจะได้รับกระดาษและปากกาสำหรับจดบันทึกต่างๆ แต่ห้ามนำเอาบันทึกเหล่านี้เนี่ยออกไปจากห้องพิจารณาคดีเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าคดีเหล่านี้เนี่ยจะต้องไม่มีการนำเอาความคิดเห็นไปเผยแพร่ทางสาธารณะ ซึ่งตัวลูกขุนเนี่ยก็จะต้องห้ามพกโทรศัพท์ห้ามนำเอาเครื่องมือสื่อสารเข้ามาในการพิจารณาคดีเด็ดขาดค่ะ และถ้าเกิดว่าคำตัดสินเนี่ยมีความผิดแล้วฝ่ายลูกขุนเนี่ยจะต้องเป็นผู้กำหนดว่าจะต้องมีการลงโทษอย่างไร ตั้งแต่การประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิต หรือจะจำคุกกี่ปีก็ว่ากันไปตามเนื้อหาค่ะ แล้วทำไมประเทศไทยเนี่ยถึงยังไม่มีการใช้ระบบลูกขุนล่ะคะ กฎหมายในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นระบบ common law ค่ะ ซึ่งไม่มีการตีความตามตัวอักษรแบบประเทศไทยนะคะที่เป็นระบบ Civil Law ค่ะ ดังนั้นเนี่ยการเป็นลูกขุนไม่จำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องตัวบทกฎหมายว่ามาตราอะไรใช้อย่างไรนะคะ เพราะว่าสามัญสำนึกในการตัดสินนั้นเนี่ยจะต้องไม่มีการถูกข่มขู่ค่ะว่าตัวเองด้อยความรู้กว่า หรือว่ามีประสบการณ์น้อยกว่าอีกคนนึง ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีการข่มขู่เรื่องศักดิ์ศรีระหว่างอาจารย์ในมหาวิทยาลัย กับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า หรือว่าลูกจ้างธรรมดาได้ค่ะ บางคนเนี่ยอาจถือว่าตนเองมีความรู้มากกว่า หรือเรียนมาด้านนี้โดยตรง ย่อมเข้าใจดีกว่าคนอื่นๆในคณะลูกขุน หรือประเด็นที่ว่าศาลในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนเท่าที่ควร ผู้พิพากษาในประเทศไทยนะคะ ใช้ระบบแต่งตั้งหรือสอบเข้าค่ะ ซึ่งตนเองเนี่ยจะไม่มีความผูกพันกับประชาชน แต่จะมาให้ตัดสินคดีของประชาชนก็กระไรอยู่นะคะ ในสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยการเป็นผู้พิพากษาต้องมาจากการเลือกตั้งโดยตรงเท่านั้นค่ะ หรือว่าการยินยอมโดยผู้แทนของประชาชนนั่นเอง ผู้พิพากษาถือว่ามาจากประชาชนเหมือนกัน เพราะได้รับการเลือกตั้งจากผู้แทนของประชาชนนั่นเองค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดเห็นยังไงว่าประเทศไทยเนี่ยควรมีการคัดเลือกลูกขุนไหม หรือระบบและผู้พิพากษาแบบเดิมเนี่ยดีกว่าอยู่แล้ว คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ
Y WORLD.